นี่คือแจ็คข้อเท้าสปริงชายผู้ที่กระโดดเก่งที่สุดในลอนดอน เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินชื่อแจ็คมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์หรือแจ็คเดอะสตริปเปอร์ซึ่งล้วนแต่ปรากฏตัวที่ลอนดอนประเทศอังกฤษทั้งนั้นเลยแต่ในช่วงศตวรรษที่ 19 ที่ประเทศอังกฤษผู้คนต่างพูดถึงเขาแจ็คข้อเท้าสปริง ชายผู้ที่ชอบกระโดดโหยงโหยงไปตามตึกรามบ้านช่องของชาวลอนดอนหลายคนต่างกล่าวว่าเขามีใบหน้าที่เสียโฉมชวนน่ากลัวมีดวงตาสีแดงก่ำมีรูปร่างผอมสูง สวมเสื้อคลุมสีดำมีกรงเล็บเป็นโลหะและพีคสุดเลยนะครับถึงขั้นมีคนบอกว่าเขาพ่นไฟได้อีกด้วย แต่ที่ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับก็คือ เขามีความสามารถในการกระโดดสูงได้อย่างน่าเหลือเชื่อและนั่นเป็นที่มา ของชื่อที่ชาวบ้านต่างกล่าวขานให้กับเขาแจ็คข้อเท้าสปริงแจ็คจะซุ่มโจมตีเหยื่ออย่างเงียบๆโดยส่วนใหญ่ มักจะเป็นผู้หญิงที่เดินเตร็ดเตร่อยู่คนเดียวแจ็คจะลวนลามพวกเธอหรือที่เลวร้ายที่สุดก็คือ พยายามที่จะ แม้สื่อจะพยายามประโคมข่าวนี้แต่ผู้คนก็ต่างมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระสิ้นดี จนกระทั่งเริ่มมีรายงานคนถูกโจมตีมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งบาร์เทนเดอร์ที่ชื่อพอลลี่อดัมโดนโจมตีเข้าขณะที่กำลังเดินอยู่แถวย่านแบล็กฮีท สาวใช้แมรี่สตีเวนพบเจอมันที่สวนบรานคอมมอนหญิงนิรนามที่ถูกทำร้ายในสุสานแครบแฮม และเจนอัลพีเกือบถูก ที่บ้านของเธอเองก่อนที่ครอบครัวจะเข้ามาช่วยได้ทันและมันก็กระโดดหยองหายไปในความมืดแจ็คข้อเท้าสปริงถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายในปี 1904 ที่เมืองลิเวอร์พูลซึ่งมันกระโดดจากเสาปูนขึ้นไปบนตึกและหายไปในความมืดเช่นเดียวกันกับทุกครั้งแม้จะหายตัวไปแต่ความสงสัยยังคงอยู่ แจ็คข้อเท้าสปริง แท้จริงแล้วคือใครกันแน่ผู้ต้องสงสัยตัวเป้งเลยก็คือขุนนางชั้นสูงที่มีชื่อว่ามาร์ควิสแห่งวอเตอร์ฟอร์ด ขุนนางหนุ่มชาวไอริชผู้มีประวัติอื้อฉาวมากมาย ทั้งทุบหน้าต่างชาวบ้านสวมชุดวันเกิดในที่สาธารณะรวมถึงพฤติกรรมติดน้ำเก๊กฮวยงอมแงมซึ่งเป็นที่โจษจันของคนลอนดอนในยุคสมัยนั้นส่วนผู้ต้องสงสัยที่เหลือก็มีมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นโจรธรรมดาธรรมดานี่แหละ สัตว์ป่า หรือแม้แต่ภูตผีปีศาจ แล้วเพื่อนๆคิดว่าแจ็คข้อเท้าสปริงคือตัวอะไรกันแน่ครับ